ตายก่อนหนูเพราะพี่อายุเยอะกว่าแต่ก็ไม่แน่ถ้าหนูวิ่งเดินออกไปรถชนหนูก็ตาย ใช่ไหม ใช่ไหม ดังนั้นต้อง คิดเสมอว่าเราไม่รู้หรอกเราอยู่กี่ปี แต่เราต้องอยู่ทุกวันให้มีคุณค่า ใช่ไหมครับ คนไหนที่เข้าใจพี่เอก็อยากให้หนู ลองปรับความคิดรักพ่อแม่ให้มากๆการแสดงความรักคือการทำตัวให้เป็นคนดีตั้งใจและช่วยเหลือ นะครับ เหมือนกันเวลาพี่เอมาสอนให้ตั้งใจ เราอาจจะสติหลุดแต่ดึงมันกลับมาสิดึงมันกลับมาแค่อดทนแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว เอาความรู้ให้มากนะครับ วันนี้พี่เอก็วางเก็บแก้วครับเปลือกแก้วโดยใช้เหตุตกลงจะชอบแก้วแบบไหนทุกคนเป็นคนเลวเหมือนกันหมดละ เห็นไหมจริงๆอ่ะพี่เอพูดเลยสังคมทุกวันนี้ให้น้องดูก่อน สังคมทุกวันนี้พี่เอพูดเลยไม่มีใครเป็นคนดี 100% หรอก แต่ มันอยู่ที่ว่าเราจะเป็นน้ำที่ใสได้มากแค่ไหน ถ้ามองตรงเนี้ย คนที่จะใสที่สุดคือเจ้าบอลนะเห็นไหม ไม่มีใครเป็นคนดีหรอกแต่อยู่ที่ว่าเราจะดีได้มากแค่ไหน โอเคไหม ดังนั้นสัญญาได้ว่าจะเป็นเด็กดีเนี่ย สัญญาได้ไหมครับ ใครสัญญาลงไปนั่งที่เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาฟัง เก็บได้เลย เอาไว้ก่อนให้เพื่อนเอาแก้วไว้แก้วไว้